ใหม่ไซรัปพรีเมียมมัทฉะสไตล์ญี่ปุ่น รสชาติที่โดดเด่นกลิ่นหอมละมุน คัดสรรวัตถุดิบจากธรรมชาติ จนได้เป็นไซรัปมัทฉะระดับพรีเมียม สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันนะครับพบกับพวกเรานะฮะเต็งหนึ่ง Channel นะครับวันนี้เราจะมาเสนอนะครับไซรัปพรีเมียมนะครับมัทฉะสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเป็นไซรัปตัวใหม่ระดับพรีเมียมจากเต็งหนึ่งเลยนะครับ แล้วเราจะมาทำเมนูอะไรนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลย กับเมนูแรกนะครับมัทฉะลาเต้ร้อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ตักนมผงเต็งหนึ่งมิลกี้นะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงในแก้วได้เลยครับ แก้วที่เราจะใช้นะครับ ก็เป็นแก้วขนาด 8 ออนซ์นะครับ ตามด้วยน้ำร้อนนะครับอีก 150 ml แล้วก็คาร์เนชั่นอีก 20 ml ครับ คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็เทไซรัปมัทฉะนะครับลงไป 25 ml แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูมัทฉะลาเต้ร้อนนะครับน่าทานมากๆเลยนะครับ แล้วก็มาต่อที่เมนูที่ 2 กันเลยนะกันนะครับกับเมนูชาเขียวมัทฉะเย็นนะครับอันดับแรกนะครับเราก็เทไซรัปมัทฉะนะครับ30 ml นะครับ ตามด้วยนะครับน้ำเปล่านะครับหรือว่าน้ำอุ่นก็ได้นะครับ150 ml เสร็จแล้วนะฮะเราก็ตักน้ำแข็งนะครับใส่ในแก้ว 18 ออนซ์นะครับให้เต็มแก้วเลย เทส่วนผสมนะครับลงในแก้วได้เลยนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็น่าทานมากๆเลยนะครับ มาที่เมนูสุดท้ายกันเลยแล้วกันนะครับกับเมนูมัทฉะโกโก้ two-tone นะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็จะทำชั้นล่างกันก่อนนะครับเราจะเทไซรัปโกโก้ลงไปเลยนะฮะ20 ml ครับ เทนมเต็งหนึ่งมิลกี้นะครับอีก 60 ml แล้วคนให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วก็ตั้งพักทิ้งไว้นะครับ แล้วเราก็จะมาชงในชั้นที่ 2 กันเลยแล้วกันนะครับเทไซรัปมัทฉะนะครับ10 ml นะครับ ตามด้วยนมเต็งหนึ่งมิลกี้อีก 90 ml คนให้เข้ากันให้เรียบร้อยนะครับ นำแก้วที่ใส่โกโก้ไว้นะครับใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยแล้วกันนะครับแล้วเราก็เทมัทฉะที่ชงไว้นะครับลงไปบนหลังช้อนนะครับเพื่อจะได้เกิดเป็น layer สวยๆนะครับ แล้วเราก็จะมาตกแต่งด้วยฟองนมนะครับแล้วก็เทไซรัปมัทฉะเล็กน้อยนะครับเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับกับเมนูมัทฉะโกโก้ two-tone นะครับเป็นไงบ้างครับกับไซรัปตัวใหม่นะครับไซรัปพรีเมียมมัทฉะนะฮะกลิ่นหอมมากๆนะครับแล้วก็เหมาะกับหลายๆเมนูด้วยนะครับสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับหรือสามารถติดต่อไปทางเพจ Facebook นะครับเฉาก๊วยเต็งหนึ่งนะครับก็อย่าลืมนะกันนะฮะกดติดตามที่ช่องเต็งหนึ่ง Channel ไว้ในกันนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ